สัญญากันไว้ด้วยใจรวมกู้ชาติไทยให้พ้นมือมาร เดินทางประสานผู้คนประกาศรวมพลชูธรรมนำชัย ด้วยดวงใจเทิดพระราชาเราชาวประชาหาญกล้าก้าวไป กำลังใจมาพร้อมมวลชนรวมฝ่าผจญปกป้องชาติไทย
น้ำไปใช้เส้นที่ ผิดปกติไปนะครับ ก็คือว่าไม่ใช่เข้าข้างฝ่ายไทยแล้วก็เราอาจจะเสียแผ่นดินไปอีกหลายจุดครับ
การเคลื่อนไหวนี้จะมีหลายที่ไหมครับ
ก็สามล้อก็จะเดินทางไปพบกับกลุ่มชาวไทยผู้รักชาติทั่วประเทศ โดยจะเริ่มจากจังหวัดเชียงราย แล้วก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดพะเยาแพร่เป็นลำดับต่อไป
อ๋อ จะใช้จะเชียงรายเป็นทางจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นครับ
กี่คันครับผม
ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็คือว่าเราเริ่มคันคันแรก ต่อจากนั้นถ้าหากมีผู้รักชาติ ท่านใดอยากจะร่วมขบวนที่จะเดินทางต่อไปไม่ว่าจะเป็นจักรยาน มอเตอร์ไซค์หรือสามล้อก็ยินดีที่ ที่ทุกคนที่จะมาออกมาแสดงพลังอยากจะให้ทุกคนไทยที่มีโอกาสมีเวลามาร่วมกับสามล้อ ครับ
เฮ้ยสู้สู้เพื่อความเป็นไทย เดินกันไปรวมช่วยเสริมกองทัพประชาชน เดินกันไปรวมช่วยเสริมกองทัพประชาชน สัญญากันไว้ด้วยใจรวมกู้ชาติไทยให้พ้นมือมาร เดินทางประสานผู้คนประกาศรวมพลชูธรรมนำชัย ด้วยดวงใจเทิดพระราชาเราชา ประชาหานกล้าก้าวไป กำลังใจมาพร้อมมวลชนรวมฝ่าผจญปกป้องชาติไทย เฮ้สู้สู้เพื่อความเป็นไทย เดินกันไปรวมช่วยเสริมกองทัพประชาชน เดินกันไปรวมช่วยเสริมกองทัพประชาชน สัญญากันไว้ด้วยใจ รวมกู้ชาติไทยให้พ้นมือมาร เดินทางประสานผู้คนประกาศรวมพลชูธรรมนำชัย ด้วยดวงใจเทิดพระราชาเราชาวประชาหานกล้าก้าวไป กำลังใจมาพร้อมมวลชนรวมฝ่าผจญปกป้องชาติไทย เฮ้สู้สู้เพื่อความเป็นไทย เดินกันไปรวมช่วยเสริมกองทัพประชาชน เดินกันไปรวมช่วยเสริมกองทัพประชาชน เชิญมาพี่น้องปกป้องชาติไทย
พุทธเจ้า มโนลศีลการ นกพระภูมิบาลพุทธเอ ปนกสาลิน ขอส ยองบิน พยศยิ่งยง เย็นศิลาพระพระบริบาล คน พระคุณรักษา รวมประชาเป็นสุขสันต์ ขอ มนุษย์ พระประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง พวงเรือเรือไทย หยุดเย็นสวยใจ ชัยโย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ